นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านทางเข้าหมู่บ้านหมู่บ้านอินราหันนะคะนี่นี่แต่บ้านสมัยเก่าเลยนะยเป็นหมู่บ้านเ,าเก่าแก่หมดเลยนะเนนี่นี่อือดูอันนี้ก็ผุพังหมดแล้วบ้านหลังนี้ประตูไม้กับหน้าต่างไม้ดูทำไมนี่ไม่มีแล้วนีน่ีบ้านหเป็น,นบ้านเก่าแก่มากดูโอ้เขาบอกว่ายังมีเจ้าของอยู่นะแต่ว่ายังไม่มีคนดูโอ้ มีแต่ไม้ดูโอ้ชิสมีสอรี่นี่อันนี้ก็คือประวัติบ้านหลังนี้นะคะบ้านเ่าแก่มากสวัสดีค่ะตอนรับเข้าสู่ไทยเรียมคนยเูเสค่ะวันนี้มาเปิดคลิปกันที่อินราฮันอ,อุลกกวลมนะคะทุกคนที่นี่เขาเรียกอินราฮันโอรอ,อ,อดวันนี้มาเปิดคลิปที่นี่เพราะว่าที่นี่เขามีเฟียสตาที่อินราฮันที่กลมก็เลยจะพาทุกคนมาดูนะคะว่าเฟียสตาที่อินราฮันอินกลมนี้จะ งดงามขนาดไหนหรือว่าเขาจะทําอะไรบ้างเขาจะมีพานลุนะคะวันนี้เขาจะมีพาเลรแล้วก็มีอาหารเยอะมากตอนนี้คนเยอะมากเลยนะคะทุกคนตอนนี้จะมาดูอันดับแรกก็คือเขาโชว์รถโชว์รถแบบว่ามีรถแบบไหนเข้ามาโชว์รถเก่าแก่ที่ก่กอควเมริกานะคะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะนู่นตะโจตอนนี้ตะโจกําลังดูรถอยู่ไปดูกันเลยมาสเตอร์ว่าจะดูคอร์ดิสฟันอนี้ rock climber rock climber อันนี้รถที่เขามาโชว์นะ มาดูคะ่ะทุกคนอันนี้ก็คือมันโชว์คามิ่งร็อกแต่โยเขาบอกมาอันนี้นะคะนี่เขามาโชว์นะก็จะดีนะนี่สิเดสโอเดสโอสไตล์เลยอันนี้ก็รถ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 แบบว่าสไตล์เชฟบีโนวาเชฟบีเชฟบีโนวาโนวาโนวาโอเข้ามาโชว์นะอันนี้คือรถโชว์ของงานวันนี้นะคะอืมนี่อันนี้เชฟบีเชฟเบลเชฟบีเชฟเบลอ่า ไปมาดูอันนี้ก็คือ Chevy Chevelle อันนี้วอร a n ิเซตยื๊อแล้วก็อันนี้ Swan นี่สิ That's another Chevy c h e v r o l e Oh Chevy and this one Chevy too Yeah Oh c h e v r o l e he, เ e าเขาเขาไม่เขาไม่ให้จับรถนะ มันจะเป็น time shining the car here <laughs> <laughs> โอ้มีแต่รถเสืส้อๆท้งนั้นเลยอ่าไปอันนี้ก็คือชุดนะคะอินราฮันเชิ r c h นะคะตรงนี้มาดูมาดูตรงนี้ในงานนะคะทุกคนว่าเขามีอะไรบ้างที่นี่ในงานอ่าไปไปดูกัน <laughs> อุ๊ยร้อน <laughs> ในงานเขาจะมีของขายด้วยนะคะทุกคนอ๋อเป็นของขายมีกําไรขาย

Oh, do you mind contact video? Yes, of course. Of ah, course. Because, I okay. uh, want to do, yeah, for uh, Guam. Oh, that's <laughs> a nice yeah, yeah. and so much. <laughs> you know who too. Okay, got a small prize on this guy <laughs> Thank you for supporting me. Oh <laughs> so what price he has? Small price Oh yeah, cool. small price. Oh my god, I have to choose this one. This one. First. What is that? I think it's a slinky. Slinky for? <laughs> uh -huh. Let me, let me try. On, this. Man, I gotta go eat. Look like you need food, you know. Yeah, my cousin Rose. Oh yeah. Oh okay, so we get this one. Uh, what is that? Uh,

From this one, you make from this one. The shiny black one uh -huh. is the carabao. Uh -huh. Then the white ones here is so the giant clam, the hema like that one oh yeah, the rock. Yeah. Oh wow. Then the oh, the clamshell. Yeah, then the blue one. Uh -huh. The Kamar jatim, kamar jatim, jatim Lepas ni, tu ni, tu kamar jatim Tiba-tiba, dia akan jatim kau Wow, so nice Lepas ni, tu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  ni Lepas ni, tu ni, tu ni, tu ni Lepas ni, tu ni, tu ni, tu ni So amazing So you do yourself? Oh yeah, wow, so cool Thank you Thank you, I love it Ya, ประมาณนี้นะคะทุกคนพาทุกคนมาเที่ยวงานเฟสต้าที่อินราฮันวันนี้นะคะออร้โนเดอร์เซลเย็นไปเราจะมีคนมาเที่ยวชมงานนะคะทุกคนมีทหารมาเต็มเด็กทหารนะคะมาเที่ยวไปเรจะมีบาร์บีคิวด้วยนะเฟียสต์บาร์บีคิว Hi hello What time you guy open for Oh so now มีขายคงขายคองน,นี่ดูเขาโชว์รถซะกก่อน,นมีคนเขามาดูเหมือนกันนะแต่รถเขาไม่ได้ขายนะเขามาโชว์เฉยร้อนลืมจะเอาหมวกมาเ <c oughs> รียกว่า,าจะาไม่ร้อนขนาดนี้ไปเราก็จะไปดูอาหาร อันนี้ก็คือหมู่บ้านนิราันนะคะทุกคนวันนี้เขามีงานเซสตาเนี่ยดยสก่อนเขาจะมีซุ้มทางนู้นใช่ไหมเขาจะมีซุ้มไฟซุ้มมันตามถนนแต่ถนนตรงนี้เขาจะมีพาเลทพิซซูนะคะทุกคนเดี๋ยวก็จะมีพาเลทคนมาเยอะมากเดี๋ยวรอข้ามถนนก่อนพี่ก็จะมีอาหารไว้ให้คนกินนะคะทุกคนคนไหนเดินผ่านไปผ่านมาสามารถไปกินได้เขาไม่ห่วงเพราะว่าเขาเป็นแบบว่าง,งานบุญ เขาทําออกอาหารเสียงให้ทุกคนมากินทุกคนอยากมากินอะไรก็มากินได้เขาไม่ว่าไม่รู้จักเขาก็ไปตอนนี้เราก็จะเดินไปบ้านพี่ญาติพี่น้องตะโจนะคะไปดูว่าอาหารที่งานเขามีอะไรมั่งวันนี้เอดีฮาร์ดมาถึงงานแล้วทุกคนไปดูอาหารกัน ทีนี้ก็เลยจะพาทุกคนออกมาเดินชมหมู่บ้านนราฮันนะคะเป็นหมู่บ้านเก่าแก่อีกหมู่บ้านหนึ่งที่ก่อกวมอเมริกาะคะทุกคนจะพาทุกคนไปดูหมู่บ้านที่เก่ะกวมเนาะว่าบ้านเขาเก่าแก่แค่ไหนแดดร้อนนะแด่จะพาทุกคนไปดูไปกันเลยค่ะนะคะทุกคนเฟสตาก,ก็จะประมาณนี้ดูคนมาเยอะมากม,มันก็ว่าเป็นงานบุญของหมู่บ้านอะไรประมาณนี้นะค่ะทุกคนไปดูรถซะก่อนนี่อันนี้ก็จะเป็นบ้านเก่าแก่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะทุกคน นี่ที่อินอาหันเนาะนี่ดูสะก่อนเป็นบ้านยกขึ้นมาจากพื้นแบบนี้เพราะว่ามันอยู่ใกล้ติดทะเลเนาะเขาก็จะยกขึ้นมาสูงสูงกว่าพื้นเป็นบ้านไม้เป็นบ้านไม้นะคะทุกคนมาดูรู้สึกว่าจะมีคนอยู่อยู่นะคะทุกคนเนี่ยดูดูความผุพังของเขาสะก่อนดูเสานี่เป็นเสาไม้ทุกวันนี้ไม่มีแล้วนะนเป็นเสาไม้เป็นเสาไม้ยกสูงขึ้นมาจากพื้นดูเขาอิดบล็อกลลอไมไว้เพราะว่า เขาต้องทําแบบนี้รู้สึกว่ามันติดทะเลเพราะฝั่งนู้นเป็นทะเลฝั่งนู้นไม่เพราะมันติดทะเลเลยฝั่งนี้เป็นทะเลก็เลยยกบ้านขึ้นสูงแบบนี้ปไปไปดูบ้านอีกต่อไปเลยนะคะทุกคนมีหลายหลังอยู่เป็นบ้านเก่าแก่เนะโอตรงนั้นเป็นบ้านนั้นเป็นต้นไม้นี่นเป็นพื้นที่ไม่รู้เขาให้ถ่ายหรือเปล่านะเดี๋ยวเขาไปดูก่อนอ Just me Can I take some pictures o r r y Sorry อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเหินเก่าแก่นะคะทุกคนต้นไม้ตรงนี้เนาะมาดูอ่านี่ก็เก่าแก่อีกหลังเนึงนี่ก็มาดูหินตรงนี้ค่ะทุกคนหินนี่เป็นหินหินเก่าหินเก่าแก่มากเลยนะเนี่ยหินดูหินสะก่อนเป็นหินแบบโบราณนะหินเก่าแก่อืมดูสงสัยหลายร้อยปีนะเนี่ยหินอันสามก้อนเนี้ยอืม สามก่อนเสาดูบ้านหลังนี้ค่ะทุกคนนี่ก็บ้านเก่าแก่อีกหลังหนึ่งนะเนี่ยดูความเก่าแก่ของเขาซะก่อนสมัยก่อนเขชาช้เป็นสังกะสีตอนนี้ไม่มีนะาสมัยทุกวันนี้ไม่มีหน้าสังกะสีเพราะว่าที่นี่พายุเข้าบ่อยเนาะจะเปลี่ยนเป็นบ้านปูนหมดเลยแล้วก็ไม่มีสังกะสีแล้วอันนี้เป็นบ้านเก่าแก่อีกหลังหนึ่งของอินราหันนะคะโอเคอันนี้ก็คืออันนี้ก็เบอร์บ้านเก่าแก่ของสมัยสงครามโลกครั้งที่สองอีกหลังหนึ่งนะคะทุกคน ที่นราหันไปเราจะไปดูประวัติบ้านหลังนี้เขามีประวัติให้ชมด้วยนะดูประตูเขาสะก่อนดูหน้าต่างยังเป็นหน้าต่างแบบว่าเปิดปิดบานเปิดปิดแล้วก็ประตูยังเป็นประตูไม้เห็นไหมคะทุกคนนี่นี่ยังป็นยังเป็นแบบว่าสมัยเก่าแก่ยังเป็นประตูไม้แล้วก็หน้าต่างไม้่ะเขาก็จะมีประวัติประวัติสาหรับบ้านหลังนี้อันนี้เข้ามาเนลเวนะคะทุกคนนี่เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยรู้สึกว่านี่เห็นไหมนี่บ้านหลังนี้นี่เขามานิว ทำใหม่ขึ้นมา r e l a เ e d ขึ้นมานี mm ่ hmm. n ia, house, a n น o ย i o Greer House o ริ g i น a l h o u s เดี๋ยวก่อนนะแอนโท i o across from w a s โอ้ตั้งแต่ i น1940 and is by the use of lily post beam from Persian roof Meadow โอ้ไม้ oh, แล้วก็ m e a d o เป็นในรูฟ Japanese ค c c u p a t i o n Family According h a w ว a ์ h by the Japanese โอ้สมัยก่อนบ้านนี้เป็นเป็นบิลองหรือว่าเป็นเจ้าของก็คือ j Japanese เ p a ป e s e เป็นบ้านเป็นบ้านของ a p a ป e s e สมัยโลกสงครามโลกครั้งที่สองอแล้วก็ this one i n t e r n a t i o n a l r e กเกอร์ r นแอปโ29 1977ฮาวส์คอมเพลตที่ถูกพายุพัดเจอเนี่ย i น2002อ oh, อันนี้ก็นอันนี้บันที่เขาสร้างแล้วทีนี้พอไต้ฝนมาปี 2000, 2002บ้านก็ดิส o ทย์ by เยใต้ฝนแล้วเขาก็มาทำใหม่ในป2018 and with this house part of g o e h i s t o r i c a collection uh, พ้อสอสิบแปดคอมพิวสร้างใหม่เสร็จหมดเลยนี่ประมาณนี้นะคะทุกคนนี่อันนี้ก็คือประวัติบ้านหลังนี้นะคะบ้านเก่าแก่มากน,นี่เขาก็มาทําสีใหม่ทําบ้านใหม่ก็ก็จะประมาณนี้นะคะสมบัติประวัติบ้านหลังนี้ที่นรา,านนะคาะถ้าคนไหนมาเที่ยวก็มาสามารถ มาชมได้เขาให้ชมแล้วอ่านประวัติบ้านหลัง,งนี้ค่ะทุกคนด้านหลังก็คือประวัติบ้านหลังนี้แสดงว่ามีคนอยู่อยู่นะเพราะว่าเห็นมีรถมีแอร์มีอะไรสงสัยมีคนอยู่อยู่เอาเลนะเวทขึ้นมาใหม่สวยดีนะอประวัติเก่าแก่ของบ้านนีราฮันค่านี่ถนนอินราฮันโรสนะคะไป,ไปเราก็จะพาเดินชมไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคนไปเราก็จะไปดูไปดูบ้านเก่าแก่อีกหลังหนึ่งของอินราฮันค่ะทุกคน ดูบ้านหลังนี้เก่าแก่ามากเลยโอตอนนี้ดูพวกไม้พวกอะไรก็ผุพังหมดแล้วนะดูความเก่าแก่ของบ้านหลังนี้ซะก,ก่อนเขาทําเป็นโครงไม้แล้วก็เสาเหล็กอันนี้ก็หน้าต่างหน้าต่างเป็นไม้เหมือนกันหน้าต่างเป็นไม้ว้าวไม่รู้มีคนอยู่หรือเปล่านะไอ้ฮะ Yes w e l k a r o เรา So this home we have someone stay now? No nobody nobody stay? Yeah. Oh so this is your house? My mom's house. Oh yeah? That's I stay. Oh you stay here? Yeah. So how uh, this one the house how long to this house? That, that's a long time, long. Sin uh Since the, the big one. Oh yeah, the, the big one that like that uh gone. Uh really close down. Oh but this house is like a long, long time ago, right? Yes, yes. Oh wow. This one's the old one. Oh all the all the buildings are like two stories, old one. oh, yeah. so belong to someone or no no one belong by landlord oh yeah George Flores อันเดอร์บ name? George Flores George Flores oh wow that's an old old how huh yes old very old you can go up there you see the decks o l wood oh I'm scared to go up there oh you can t go up there yeah you can go up there no one can't c t m a n nobody b e c b e s t don't want to because dangerous but you บอก Wow, ขึ้นไปดูด้านในได้ว่าเป็นไงเดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปดูข้างบนนะคะทุกคน มากค่ะทุกคนเราจะพาทุกคนขึ้นไปดูนะคะเป็นบ้านเก่าเก่มากดูโอ้เขาบอกว่ายังมีเจ้าขวงอยู่นะแต่ว่ายังไม่มีคนดูโอ้โอมีแต่ไม้ดูอ Sorry. โอ้ช s ส m ม s o อรีโอ้ยังเป็นพื้นยังเป็นไม้อยู่นะคะทุกคนนี่ยังเป็นไม้อูอืม,อม,อมผู้พังหมดแล้วดูอืมยังเป็นนั่นก็คือ อ้เาก็มีอาได้นะตรงนั้นดูรูปสมัยเก่าแก่เราไม่กล้าขึ้นไปเหยียบหรอกวัวมันผุเนาะเพราะว่าอันหน้า,าอันตรายเนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนด้านในดูไฟเขาซะก,ก่อนไฟพัดลมดูพัดลมกบไฟสมัยโบราณยังมีเสือว้าวนี่คือบ้านเลขกที่ของเขาหนึ 1, 3, ่งสามแปดมีบ้านเลขที่เลยนะสมัยก่อนเขาจะมีบ้านเลขที่ไว้แบบนี้สมัยนี้ไม่มีแล้วนะอันนี้เหมือนทะเบียนรถอะดูนี่ นี่คือบ้านเลขที่บ้านบ้านเลขที่บ้านหลังนี้นี่บ่ายก็ให้ดูพอเป็นสังเกตนะครับทุกคนจะลงไปแล้วอันตรายเพราะว่าบ้านเขาผูกมากเลยดูนี่ดูความแบบว่าสมัยก่อนนะเขาทำข้างข้างฝาเนี้ยก็จะเป็นหินอ่อนเห็นไหมอันนี้เป็นหินอ่อนนะถ้าทําในรูบขึ้นมาจะสวยมากเลยนะบ้านหลังเนี้ยอ,อันนี้คือข้างฝานะน,นี่คือข้างฝาบันไดาทางขึ้นเห็นไหมบันไดาทางขึ้นเขาจะทําแบบนี้สวยดีนะว่ายนี่ก็จะเป็นหมู่บ้าน ทางเข้าหมู่บ้านหมู่บ้านอินราหันนะคะนี่นี่แต่บ้านสมัยเก่าเลยนะอันนี้บ้าน138่งมแปดนี่ปบ้านเลขที่หนึ่งี่ศูนี่อันนี้ข้างฝาโอ้สมัยก่อนก็ทำกับข้าวแบบนี้นี่เป็นหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านสมัยโบราณของอินราหารันว้ายในรูปมีหมาฝป่านะเราจะพาทุกคนเข้าไปดูมีวัวด้วยมีวัวด้วย เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ไม่เคยเข้ามาเลยนะในซอยเนี้เพราะว่าไม่มีม้านะจะ <c oughs> พาจะพาทุกคนมาดูในซอยหมู่บ้านเก่าแก่ะตะโจก็เป็นคนหมู่บ้านนี้แหละแต่ว่าไม่เคยเข้ามาในซอยนี้เพราะว่าตะโจย,าย้ายไปอยู่แถวมาโลโลแล้วก็เลยไม่ได้เข้ามาในซอยนี้เท่าไหร่เป็นหมู่บ้านเก่าแก่มดเลยนะเนี่ย นี่ดูอันนี้ก็ผุพังหมดแล้วบ้านหลังนี้ยูสมีแต่ในเทปวิดีโอโฟนเดอโอท่าโอ้นี่ก็ผุพังแล้วอันนี้บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสามอ้มีแต่สามนะแถวเนี้ยคนสมัยก่อนเขาจะมีประตูไม้เนาะประตูไม้กับหน้าต่างไม้ อทำไมนี่ไม่มีแล้วนี่อีกบ้านหลังนี้ก็เปียงเป็นประตูไม้หน้าต่างไม้เหมือนเดิมสงสัยมีคนอยู่อยู่ในะบ้านหลังนี้นี่สงสัยนีะเวดขึ้นมาบ้านหลังนี้ดูบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ยกสูงขึ้นมายกสูงขึ้นมาจากพื้นเพราะว่าติดทะเลคิดว่าน้ําคงจะแบบว่าเพะเขามีห้องใต้ดินด้วยนะอนี่ข้างล่างข้างล่างเาเป็นห้องใต้ดินด้วยนะนี่หน้าต่าง ดูบ้านหลังนี้ก็ผุพังเหมือนกันอืมโอม้แต่บ้านเขาวุาน่นาอือโอ้ดูบ้านหลังนั้นไม่รู้ว่ามีคนอยู่หรือเปล่านะอืมกลัวเม่เขามีประวัติด้วยนะบ้านหลังนะั้นแต่เราไม่กล้าเข้าไปเพราะว่ากลัวมีหมาหรือเปล่าไม่รู้ต้องใ่มีคนอยู่บ้านหลังนั้นนี่แต่บ้านอันนี้ซอยเซนโจสนี่คือซอยของเขาซอยเซนโจส นี่ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนดูบ้านหลังนี้ซะก่อนไปเราก็จะออกไปแล้วนะคะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนบ้านหลังนี้มีคนอยู่อยู่แต่บ้านหลังนี้ไม่มีโอ้เป็นหมู่บ้านเก่าแก่นะคะทุกคนสงครามโลกครั้งที่สองคิดว่านะเพราะว่าคุยกับตาตะกี้เนี่ยที่อยู่ข้างบ้านหลังที่เราขึ้นไปข้างบนอะแกบอกแกเป็นเป็นเป็นบ้านบ้านแกอฝั่งตัวข้าม ก็เลยถามแกว่าบ้านหลังนี้นานหรือปเปล่าแกบอกนานแล้วตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็โดนไตฝุน่นพัดไปแต่เขาไม่ได้ซ่อมแซมขึ้นมาแต่บ้านหลังนี้มีคนอยู่อยู่นะคิดว่านนะไปกันทุกคนเราก็จะออกไปแล้วนะคะที่กว a มนี้นะคะทุกคนมีแบบว่าสมัยเกา่าๆเกา่เกาๆแบบหมู่บ้านเป็นของเกา่เกาแกา่กางเยอะมากมถ้า ม่รีมีเวลาจะพาทุกคนก็ค่อยดูไปนะเพราะว่าที่นี่เป็นแบบว่าเป็นเป็นเกาะที่ว่าเขาค้นพบขึ้นมาแล้วทีนี้ก็มีเกิดสองครามโลกครั้งที่สองมีการแย่งกันขึ้นมาระหว่างอ่าญี่ปุโอ้ม,มีหลายประเทศเลยนะเออม,มามาทำสงครามกันขึ้นมาเพื่อจะแย่งเกาะนี้กันส,นสุดท้ายก็เป็นอเอรชนะก็เลยได้ขึ้นเป็นเครื่องขึ้นของอเมริกาที่เกาะกวบนี้นะคะทุกคนไป ประวัติจะคร่าวๆแค่นี้จะค่อยๆเล่าไปเพราะว่าประวัติยาวมากไปเราก็จะเดินกลับแล้วเดินมาไกลมากเลยนะเนี่ยดูป้ายปนี่ค่ะทุกคนอนะันนี้คือสตาร์ทจากตรงนี้นะเป็นหมู่บ้านเห็นไหมไป้ายป้ายหมู่บ้านนี่แะซูมให้ดูนี่คือป้ายหมู่บ้านน,นี่เป็นทางเข้าหมู่บ้านนะคะหมู่บ้านแล้วก็มีโน้ก็จะเป็นเฟสตาคนก็จะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ หมู่บ้านป้ายอินเทรฮานาที่ก่อควมอกเมริกนะคะทุกคนนี่คือป้ายหมู่บ้านแต่แล้วหมู่บ้านเขาจะมีป้ายว่าป้ายหมู่บ้านนี้ตรงนี้ตรงนี้เขตนี้ั้งเขตนี้อะไรเงี้ยแต่ที่นี่อินทราฮานเฟสตาป้ายจะประมาณนี้คะ่ะทุกคนป้ายดูก้อนหินนี่ก่อนสาวทุกคน,นนี่ก้อนหินอันนี้ก็คือโคกนะแต่เม้ก่อนเขาทําเป็นโคกหน้านี่โคกหินโคเขาทําเป็นแบบกับคงก,กับข้าวอะไรเงี้ยอันนี้คือโคก อันนี้ก็คือคกเหมือนกันนะคะถ้ามีรอยแบบนี้เขาเรียกเขาเรียกว่าเป็นคกไว้ทํากับข้าวไว้สแมสไว้ทําอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนนี่ก้อนหินเก่าแก,ก่มากเล้นียนี่ก็คกเหมือนกันนี่ก็คกคกโบราณนะคะถ้าใครเห็นคกอันนี้แล้วก็ขอให้รรำรวยเงินทองนะคะนี่ก็คือคกเหมือนกันนี่เห็นเยอะแยะมากมายเลย อันนี้ก็คือโบสถ์เก่าแก่นะคะทุกคนนี่ก็คือโบสถ์ของสเปนิชนี่เป็นประตูเข้าโบสถ์สมัยเก่าแก่สงครามโลกครั้งที่สองเนาะแต่ตอนนี้มันผุพังเสร็จแล้วเหลือแต่ประตูเพราะว่าโบสถ์นี้ประตูไอโบสถ์นี้จะโอเคแค่เล่าให้ฟังอยู่เป็นโบสถ์เก่าแก่ะฝั่งน,น,นี้ก็จะเป็นฝั่งทะเลนะคะฝั่งตรงข้ามกับหมู่บ้านเป็นทะเลเอเป็นทะเลแล้วก็นี่คือไม้ไม้เก่าแก่นะไม่รู้เขาทำไว้ทำไมไม่รู้นี่นี่ เป็นไม้เก่าแก่เป็นไม้ที่แข็งแรงมากเลยนะเนี่ยต้นฟงต้ฝุ่นไม่มีนั่นเลยเป็นไม้ที่แข็งแรงมากตอนนี้ไม่มีแล้วนะทุกวันนี้อันนี้ก็จะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับบาร์บ,าบีคิบาร์บีคิวอะไรก็ว่าไปนะคะนี่เขาทำที่นั่งใต้ต้นชำชานะเนี่ยอ๋อใต้ต้นชำช้า,ชาอืมนี่เขามีที่นั่งให้คนเขามานั่งรับลมชมวิวดูทะเลนะคะอืม เขาจะทําที่กัน้นไว้สมัยก่อนไม่มีที่กั้นนะด๋ยวนี้เขาทาเป็นที่กัน้นที่กั้นไม่ให้น้ําม,มันขึ้นมาดูรูปูสะก่อนรูปูเต็มหนึง่งโอ,สอง้สงสถยปูเยอะมากเลยนะแถวเนี้ยเขาทำเป็นฝายกั้นขึ้นมาเปนี้ไม่ให้น้ําม,มันล้นขึ้นมาสมัยก่อนต้องใส่น้าล้นขึ้นมาเขาก็เลยทําก้อนหินกัน้นไว้แบบนี้ไม่ให้น้ําม,มันล้นขึ้นมาก้อนหินก้อนใหญ่มากเลยนะเนี่ยแ <selection. S 2> ข็งแรงมากเลยน,นี่ก็คือ บรรยากาศวันนี้นะคะนี่หน้าหมู่บ้านอินราฮานดูสวยๆเลยนะคะแดดร้อนนะแต่เขามีลมเย็นสบายนะนี่ลมเย็นสบายเลยัรงนั้นนะคะทุกคนเนี่ยเขามีปูแสมยเยอะมากเลยนะมาลี่กะตะโจใครมาหาปูอยู่ปูแสมยเยอะมากนี่ที่เป็นแบบว่าทรายดำๆเนี่ยสมถถัติเพราะว่าตรงเนี้ยเป็นแบบว่าภูเขาไฟใช่ไหม เป็นถิน่นภูเขาไฟแล้วทีนี้หาดทรายตรงนี้นเขาจะดําเห็นไหมมันจะไม่ขาวนะเขาจะดําอมเพราะว่าตรงนี้เป็นใกล้ๆกับเลยลงไปจะเป็นอยู่เม้แต่กับอ่าอ่ามารโซจะมีภูเขาไฟระเบิดตรงนู้นทีนี้แถวนี้เขาจะเป็นหาดทรายสีดําหมดเลยทั้งใต้เนี่ยทางเหนือที่กวัวเนี่ยจะเป็นทรายสีขาวแต่ทางใต้จะเป็นทรายสีดําเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับอ่าอะไรนะภูเขาไฟทีนี้พอภูเขาไฟระเบิดก็จะมีหาดทรายสีดําแถวนี้ ก็เลยสวนมากจะเป็นหาดทรายสีดําแถวอินทราหันแถวข้างล่างอินทราหันก็คือสุดเกาะของเกาะกวเมกานะคะอนนอินทราหันเนี่ยคลิปนี้เนาะพาทุกคนมาเดินรอบหมู่บ้านอินทราหันหมู่บ้านเก่าแก่ของอินทราหันสมัยสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็พาทุกคนมาชมว่าเฟสต้าที่กวมเนี่ยเขาเป็นยังไงมั่งมีคนมาเยี่ยมไหมกับข้าวอย่างงก็พาทุกคนไปดูแล้วนะคะ เฟสต้ากับข้าวนั่นก็คือที่บ้านญาติของตาโจแล้วก็คือหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านญาติของตาโจแต่ตาโจก,กับพ่อกับแม่เขาย้ายไป,ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งละก็เลยมาเที่ยวงานงานบุญใกล้ๆกล้งานบุญเฟสต้าโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ไม่รู้จะได้ดูพาเลหรือเปล่าเพราะตาโจเขาอยากจะไปละก็เลยจะมาปิดคลิปกับทุกคนเลยนะคะถ้าทุกคนดูแล้วหรือว่า interesting หรือว่าอ,อยากให้มารีพาไปดูที่เก่าแก่ที่กวมหรือว่าที่สงครามโลกครั้งที่สองที่กวมเนี่ย ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้นะคะถ้ามารีททาได้ก็จะพาทุกคนไปดูว่าเพราะที่เนี่ยเยอะมากเลยนะพวกเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองหมู่บ้านเก่าแก่ที่ซุ่มคนที่แบบว่าอยู่สมัยสง,สง,งยคาาาาสงาาารามโลกครั้งที่สองเนี่ยมีเยอะมากที่กว a มเนี่ยแล้วก็จะมีว่าเป็นเกี่ยวกับสงครามว่าเขาใช้อะไรเขากินอยู่ยังไงหม้อเก่าแก่อะไรเก่าแก่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองอะไรเงี้ยมีเยอะมากะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะโอเคกัหรับคลิปนี้ถ้า ใครชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะคะทุกคนโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้มารีก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะเจอกันใหม่ที่เกาะกวมเมริกานะคะทุกคนไปแล้วเจอกันใหม่ค่ะ